เมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นคืนสุดท้ายครับ โดยมีไมค์ ภิรมย์พรมาร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยเจ้าตัวบอกว่าพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นครู เป็นต้นแบบ เป็นแรงบันดาลใจให้อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำ สมัยตอนที่ยังไม่ได้เป็นนักร้องก็ซื้อเทปทุกอัลบั้มมาเปิดทุกวันจนร้องได้ และสมัยหนุ่มๆเนี่ยได้นำลำเดินขอนแก่น วันนี้พี่หมดพี่หมดสิทธิ์ไปประกวดร้องเพลง เป็นจุดเริ่มต้นสู่การเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนในช่วงเวลาต่อมาจวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้ไมค์ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าอาลัยรักพรศักดิ์ ส่องแสง ศิลปินต้นแบบของไมค์ ภิรมย์พรคนนี้ เมื่อสมัยตอนผมยังเป็นวัยรุ่น ผมติดตามและชื่นชอบผลงานของพี่พรศักดิ์มาก ถึงขนาดที่แบ่งเงินที่ได้จากการทำงานรับจ้าง ขอพ่อกับแม่ให้พาไปซื้อเทปคาสเซ็ตและเครื่องเล่นเทปมือสองมาหนึ่งเครื่องจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดเพลงฟังในบ้านคนเดียวไม่พอ ต้องแบกเครื่องเล่นเทปแล้วเปิดเพลงเสียงดังๆ ให้เพื่อนบ้านและชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นได้ฟังกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เพราะความชื่นชอบและอินกับเพลงหมอลำของพี่พรศักดิ์ ไม่ว่าจะเพลงแนวลูกทุ่งอีสาน หมอลำ ทั้งลำเต้ย ลำเดิน ลำเพลิน ลำแพน ทำให้ผมนั้นได้มีความกล้าออกไปประกวดร้องหมอลำ ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่สถานีวิทยุเสียงสามยอด จังหวัดอุดรธานี และได้นำเพลงของพี่พรศักดิ์มาร่วมประกวด ซึ่งในครั้งนั้นพี่มนต์สิทธิ์ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครองครับ ในการประกวดครั้งนั้นเองทำให้ผมนั้นเกิดมีแรงผลักดัน ให้เดินตามรอยเสียงของพี่พรศักดิ์ เจริญรอยตามจนได้ก้าวเข้ามาสู่การเป็นศิลปินนักร้องจนถึงทุกวันนี้ เพราะศิลปินต้นแบบพรศักดิ์ ส่องแสงท่านนั้นทำให้มีไมค์ ภิรมย์พรจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ